นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบกับตำนานของนางพญาแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์สตรีผู้ทรงอำนาจมากที่สุดของกรุงศรีอยุธยาองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ คือในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเยือนสถานที่ที่เคยถูกกล่าวถึงในพงศาวดารตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแผนการลอบสังหาร ตลอดจนจุดที่แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ถูกปลงพระชน และจุดที่พระเศียรของพระนางนะครับ ถูกเสียบประจานต่อหน้าไพร่ฟ้าประชาชี ชาวกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา มาเริ่มต้นการเดินทางกับสถานที่แห่งแรกณวัดใหญ่ชัยมงคล หรือในอดีตเนี่ยเคยมีชื่อว่าวัดป่าแก้ว ซึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในพระอุโบสถหลังนี้ก็คือ วันที่ขุนนางผู้ใหญ่อย่างขุนอินทรเทพ หมื่นราชเสน่หา หลวงศรียศและพระเทียนราชา ผู้เป็นน้องชายของพ่ออยู่หัวชัยราชานะครับ ได้มาร่วมกันเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ก่อนการโค่นอำนาจขุนวรวงศาธิราช และนางพญาแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์ลง ซึ่งผลของการเสี่ยงเทียนในครั้งนี้ปรากฏว่าเทียนของขุนวรวงศาธิราชได้ดับลงก่อนเทียนของพระเทียนราชา และนี่จะเป็นนิมิตหมายอันดีให้แก่ผู้ที่อยู่ในพระอุโบสถ ใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการโค่นอำนาจของพ่ออยู่หัวองค์ใหม่ บริเวณสถานที่ต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ เพราะในวันที่ขุนวรวงศาธิราชและนางพญาแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์ได้ล่องเรือออกมาจากฉนวนท่าน้ำวังหลวง เพื่อไปดูพิธีคล้องช้างที่พะเนียดวัดซอง ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า ขณะที่เรือพระที่นั่งได้เลี้ยวเข้าคลองสระบัว ขณะนั้นมันจะมีกองกำลังของขุนพิเรนทรเทพได้ซุ่มรออยู่ที่คลองปลาหมอก่อนหน้านั้นแล้ว และในจังหวะที่เหตุการณ์ได้เป็นไปตามแผนเมื่อขบวนเรือพระที่นั่งได้ล่องมาถึงบริเวณปากคลองสระบัว ที่บรรจบกับคลองปลาหมออย่างพอดิบพอดี คณะผู้ก่อการก็ได้เอาเรือของพวกตนนะครับ เข้าขวางขบวนเรือพระที่นั่งเอาไว้ จนกระทั่งเจ้านายอย่างขุนวรวงศาธิราช นางพญาแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์และพระธิดาไม่ปรากฏพระนาม ถูกปลงพระชนลงที่วัดเจ้าย่าณขณะนั้นเลย ซึ่งในเวลาต่อมานะครับพระเศียรของทุกพระองค์ก็ได้ถูกบั่นออกจากร่าง แล้วนำไปเสียบประจานต่อหน้าไพร่ฟ้าประชาชีกันที่วัดแหลง ส่วนพระศพนะครับบ้างก็บอกว่าถูกโยนให้หมารุมถึงกินเนื้อ แต่บางฉบับก็บอกนะครับว่า เมื่อบั่นพระเศียรแล้วเนี่ย ส่วนของร่างกายก็ถูกโยนทิ้งลงน้ำไป ราวกับว่าไม่ใช่พระศพของเจ้านายยังไงอย่างนั้นเลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้นำมาเล่าทุกคนนะครับก็มาจากพงศาวดารและบันทึกของชาวต่างชาติหลายฉบับมากๆ ยังไงก็ฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือถ้ามีข้อมูลอยากเสริมตรงไหน ก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและบ๊ายบายครับ